เจ้าผ่านด่านการทดสอบของข้าแล้ว มาสิมา คืนนี้ข้าจะเลี้ยงหม้อไฟเจ้า จริงเหรอครับอาจารย์ ทำไมถึงใจดีจังเลยล่ะ เพื่อเป็นการเลี้ยงส่งน่ะ ลูกศิษย์ข้าไม่เคยมีใครรอดกลับมาสักคน เอ๊ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าเป็นเจ้าเราก็ต้องทำได้แน่ๆ นั่นสินะครับอาจารย์ แต่ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะมีรอดมาคนเดียวเลยนะบอกตรงๆ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking ในรายการทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูร และเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เรามาทำหม้อไฟเลี้ยงฉลองให้กับทันจิโร่กันดีกว่า โดยฉากในอนิเมะจะมีทั้งนาเบะแล้วก็ปลาย่างนะครับ ตัวปลาผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาอายุย่างเกลือ ส่วนตัวนาเบะไม่มีระบุเอาไว้ว่าเป็นนาเบะอะไร ผมก็เลยจะทำออกมาเป็นโยเซนาเบะแล้วกันนะครับ โดยโยเซนาเบะเป็นนาเบะที่ได้รับความนิยมที่สุดแล้วในญี่ปุ่นทำโดยการต้มเครื่องอะไรก็ได้ที่อยากจะต้ม ในน้ำซุปปลาคาสึโอบุชิและจิ้มกินกับซอสปอนสึ โดยเครื่องที่ใช้ต้มนั้นจะเป็นอะไรก็ได้ที่อยากกินนะครับสำหรับวันนี้ผมใช้เนื้อหมูดำสันคอสไลด์ เนื้อกุ้ง แครอทผักกาดขาว กวางตุ้งไต้หวัน แล้วก็หัวไชเท้า เต้าหู้คีนุ ก้อนบุกคอนยักกุ เห็ดโคนญี่ปุ่น เห็ดเอโนกิ หรือคนไทยเรียกว่าเห็ดเข็มทองนะครับ พริกขี้หนู 2 เม็ด ต้นหอม แล้วก็ซอสปอนสึครับสำหรับ base น้ำซุปใช้ผงน้ำสต๊อกดาชิ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง สาเก 5 ช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะครับ มิรินอีกประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ โชยุ 2 ช้อนโต๊ะ เอาล่ะ ก่อนอื่นผมจะทำเครื่องจิ้มที่เอาไว้ใส่ในน้ำซอสนะครับ หั่นหัวไชเท้าออกมาขนาดประมาณ 2 ข้อนิ้วชี้ ปอกเปลือกออกให้สะอาด ผ่าไปเส้นตรงกลาง แต่อย่าให้ขาดออกจากกันนะครับ เอาพริกขี้หนู 2 เม็ด ผ่าเอาเมล็ดด้านในออกให้หมด จากนั้นก็ยัดใส่เข้าไปตรงกลางหัวไชเท้า แล้วก็เอาไปขูดได้เลยครับ โดยสิ่งที่ออกมานี้ก็คือโมมิจิโอโรชิ เป็นหัวไชเท้าฝนอย่างหนึ่ง ใช้ใส่ลงไปในน้ำจิ้มปอนสึคล้ายๆกับที่ใส่หัวไชเท้าลงไปในน้ำจิ้มเทมปุระนะครับ ต่อมาก็มาทำหัวไชเท้าต้มกันเลย เพราะหัวไชเท้าใช้เวลาต้มนานกับวัตถุดิบอื่นๆ ก็จะต้องต้มเอาไว้ก่อนนะครับ หั่นหัวไชเท้าออกมาขนาดประมาณ 1 ข้อนิ้วชี้ ปอกเปลือกออกให้สะอาด หั่นเป็นครึ่งนึง จากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงในหม้อแล้วก็ต้มได้เลยครับ ใช้เวลาต้มประมาณ 20-30 นาที หรือจนกว่าหัวไชเท้าจะนิ่มนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดก็ช้อนฟองออกด้วยก็ดีนะครับ น้ำซุปจะได้ใสๆ ระหว่างที่รอหัวไชเท้าต้มมาหั่นเครื่องอย่างอื่นเลยครับ ผมจะหั่นต้นหอมเอาไว้ใช้ใส่ในซอสปอนสึร่วมกับหัวไชเท้าฝนนะครับ กวางตุ้งไต้หวันตัดขั้วออก แล้วก็หั่นแยกส่วนก้านกับส่วนใบครับ ผักอื่นๆอย่างเช่นผักกาดขาวก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ส่วนแครอทผมก็จะแกะสลักสักหน่อย แต่ถ้าถามว่าคุณลุงซาคอนจิเขาสลักไหม ผมเดาว่าไม่ครับ มันคงจะดูคิคุเกินไปหน่อย คอนยากุมีวิธีหั่นหลายแบบนะครับ แต่ผมชอบแบบฉีกมากที่สุด เพราะเวลาต้มแล้วผมรู้สึกว่า texture มันหลากหลายอร่อยดีครับ เต้าหู้หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นลงหม้อนาเบะแล้วก็จะเละหมด เอาล่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไป หัวไชเท้าก็นิ่มแล้ว ตักออกมาได้เลยครับ จากนี้เราก็จะเริ่มปรุงน้ำซุปนะครับ เอาหัวเชื้อที่ผสมมาตอนแรกเทใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็เติมน้ำให้ได้ปริมาณที่ต้องการ ถ้าหากว่ารสชาติเค็มอ่อนไปหรือหวานมากไปยังไง ก็ลองปรุงแต่งได้ตามความชอบเลยนะครับ เอาละง่ายๆแค่นี้เอง แค่นี้ก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ ผมจะใส่ผักกาดขาวเอาไว้เป็นอย่างแรกเพื่อรองฐานเอาไว้ จากนั้นผมก็จะค่อยๆเรียงวัตถุดิบที่หั่นแล้วลงไปทีละอย่างนะครับ โดยผมจะพยายามเอาของที่แตกง่ายๆเช่นเต้าหู้ลงทีหลังนะครับ ถ้าหากว่าถามว่ามีชื่อในวิธีการจัดไหมก็บอกเลยครับว่ามั่ว แต่เท่าที่เห็นส่วนใหญ่เขาจะเอาของแพงที่สุดไว้ตรงกลางนะครับ เพราะอย่างนั้นผมก็จะเอากุ้งโชว์ไว้ตรงกลางละกัน เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เตรียมเทน้ำลงไปได้แล้วครับ เอาน้องกุ้งมีอะไรจะพูดไหม
อ๋อไว้เจอกันหลังจากที่ผมสุกแล้วนะครับ
โอเค เอาน้ำซุปลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วเปิดไฟกลางได้เลยครับ รอจนกระทั่งน้ำเดือดแล้วรอไปสักพักหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ระหว่างนั้นผมจะเปิดตักฟองออกนิดหน่อย พอเห็นว่าสีทุกอย่างดูสุกดีแล้ว ก็เปิดฝาแล้วก็เริ่มทานได้แล้วครับ เนื้อหมูสุกกำลังดีเลย น้องกุ้งเป็นยังไงบ้างเอ่ย
คนละตัวแล้วเจ้ามนุษย์
อ้าวอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นการกินสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนใหญ่แล้วเจ้าภาพจะตักเสิร์ฟชามแรกให้กับแขกนะครับ ก็จะจัดสวยๆหน่อย และอันนี้ก็คือน้ำจิ้มปอนสึใส่โมมิจิโอโรชิเล็กน้อย ตามด้วยต้นหอม แค่นี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่สดชื่นแล้วล่ะครับ ข้าวผมจะโรยผงบ๊วยสักหน่อย เพื่อเพิ่มความหอม และฉากในอนิเมะก็ต้องมีปลาอายุด้วย เอาละแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชุดโยเซนาเบะกับปลาอายุย่างเกลือ เป็นเมนูที่ให้สารอาหารครบถ้วน มีรสชาติที่อร่อยสดชื่น เหมาะสำหรับหน้าร้อนแม้จะเป็นของร้อนก็ตาม เอาละทันจิโร่ นายกินนี่ได้เลยนะ โอ้โห งั้นก็จะทานแล้วนะครับ หม้อไฟอร่อยหรือเปล่าล่ะทันจิโร่ ครับ ไม่ได้กินของอร่อยแบบนี้มาซะนานเลย จริง ๆ แล้วหม้อไฟที่ฉันทำให้แกนั่นนะครับ มันคือหม้อนั้นต่างหากล่ะ เอ้า ผมไม่เกลียวนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูที่ผมทำในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ